วันนี้พามาลองนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Minor Change นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ยกมาจาก Mitsubishi Triton เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 184 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 430 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าขับแล้วรู้สึกยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยยังถือว่าดีนะครับ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ย เครื่องยนต์แรงนะครับ การขับขี่มั่นใจ ใครที่ชอบขับทางไกลเนี่ย รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับพวงมาลัยให้ความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยเพียงพอที่จะใช้งานในทางไกลได้ แต่ว่าใครใช้งานในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวันพวงมาลัยอาจจะหนักสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ลองใช้มาแล้วนะครับ ประมาณ 4 วันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าคันนี้เขาเคลมไว้ 15.2 ทำได้ 13 นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วโอเคแล้วสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ภาพรวมที่เหลือก็ถือว่าใช้ได้เลย การเก็บเสียงลมในความเร็วสูง การขับขี่นะครับมั่นใจดีทุกอย่างนะครับ แอร์คันนี้ก็เย็นมากๆด้วยเหมือนกัน ซึ่งในตัวของ Mitsubishi Pajero Sport Minor Change เนี่ยจะมีอยู่ 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งรุ่นด้านหน้าเราเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ Elite Edition ขับ 4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,689,000 บาทครับ